สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสัตว์กันไปแล้วนะคะ เช่น ชื่อของสัตว์ ประเภทของสัตว์ รวมถึงที่อยู่ของสัตว์ด้วยนะคะ แล้วก็อาหารของสัตว์แต่ละชนิดอีกด้วย แต่เด็กๆทราบไหมคะว่า สัตว์บางชนิด มีอันตรายต่อคน สามารถทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้ หรืออาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้นะคะเด็กๆ อย่างเช่น งู เพราะว่างูบางชนิดเนี่ย มีพิษร้ายแรงมาก มีใครตอบได้ไหมเอ่ย นอกจากงูแล้ว มีสัตว์อะไรอีกที่มีพิษ เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันเลยดีไหมคะเด็กๆ มีตะขาบ แมงป่อง ผึ้ง ต่อ หรือมดนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะ ล้วนแต่เป็นสัตว์ที่มีพิษทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงควรระวัง อย่าให้สัตว์เหล่านี้มากัดเราได้ โดยการไม่ไปใกล้ หรือว่าเดินในที่รกชื้น ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์เหล่านี้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราไปทำใบงานใบที่5กันนะคะเด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังคำสั่งก่อนนะคะ ให้เด็กๆดูภาพและเขียนกากบาทลงในช่องวงกลม ใต้ภาพที่อาจเกิดอันตรายจากสัตว์ต่างๆ เด็กๆลองสังเกตภาพดูนะคะ แล้วดูสิว่าภาพไหนที่อาจเกิดอันตรายจากสัตว์ได้ เด็กๆก็กากบาทลงไปนะคะ สังเกตดีๆนะคะเด็กๆ ต่อไป เด็กๆเปิดไปหน้าที่7นะคะ เจอแล้วไปฟังคำสั่งกันนะคะเด็กๆ ทบทวนการเขียนผสมพยัญชนะ และสระให้ถูกต้อง เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ ส่วนหน้าต่อไป หน้าที่ 8 นะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นใบงานใบสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เราไปฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆ เขียนอักษรเค ตามรอยประ และอ่านออกเสียงคำศัพท์
ช่วงภาษาพาสนุก
นออะนะ นออานา นออินิ นออีนี นออึนึ นออือนือ นออุนุ นออูนู ชออะชะ ชออาชา ชออิชิ ชออีชี ชออึชึ ชออือชือ ชออุชุ ชออูชู ยออะยะ ยออายา ยออิยิ ยออียี ยออึยึ ยออือยือ ยออุยุ ยออูยู คุณครูหวังว่า เด็กทุกคนคงจะตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน